อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วครับ <laughs> เดือนนี้โคตรดุมาอีกแล้วนะครับมาอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้เราไปยักษ์ช็อปมาอีกแล้วครับผมนี่ นะครับโดนมา บานตะเลอเกียนมากนะครับ เล่มแรกที่เราได้ครับนี่ฮะ ยัยตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่ครับเล่มสิบสี่แล้วนะครับเป็นแนวแบบแกล้งกันนะครับรุ่นน้องสาวนะครับแกล้งรุ่นพี่หนุ่มนะครับแต่เขาก็รักกันนะครับเป็นความรักแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักน่ารักครับเรื่องนี้สายแกล้งนะครับคงจะต้องชอบกันเป็นอย่างดีนะครับถัดมาครับผมเรื่องนี้ช่วยที She ติดเกาะเล่มสิบนะครับเล่มนี้เล่มจบแล้วจบสักทีนะครับบางค่อนข้างบางนะครับเก้าสิบบาทแล้วก็หวังว่าทั้งสี่สาวเนี่ยจะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ ถัดมาครับนี่ฮะอลวนรัก กวนคนหาคู่อ่านี่ครับนี่ ซึนาสกิ ยูอินะครับยี่สิบหกปีหาคู่นะครับอันนี้คือของ ลักพิมพ์นะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วราคาสูงมากนะครับวันนี้พ่อสื่อที่ทำให้คนที่แต่งงานไม่ได้แต่งงาน อย่างเอนทาโร่ยังคงพยายามสุดความสามารถเพื่อช่วยเหลือสาวๆน่าจะเป็นแบบว่า อ่าจับคู่อ่านะครับน่าจะสนุกดี ถัดมาครับเรื่องนี้เนี่ยเก้าสิบห้าบาทอยู่นะครับน่าจะออกมานานแล้วล่ะผมไม่แน่ใจ เออแต่เห็นอยู่ในร้านก็เลยหยิบมาครับโนอาแห่งทะเลเลือดนะครับโดยยูซาโตมิดูโอ้โหแนวโหดมากอันนี้เห็นอันนี้แล้วนึกถึง Resident Evil โฟร์ ครับกำลังเล่นอยู่เลยนะครับเล่นช้าไปหน่อยน่าลองเอามาอ่านดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าจะแบบ โหดนะครับถัดมาครับอันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> คุณคามุยลุยหลังผีเล่มสามนะครับเป็นแบบ ปราบผีแนวสิบแปดบวกที่แบบเพี้ยนเพี้ยนแล้วก็ฮาฮานะครับเก้าสิบห้าบาทแต่ว่าเล่มค่อนข้างหนานะครับคิดว่าน่าจะเป็นค่ายสุดท้ายนะที่ยังตรึงราคานี้อยู่นะครับ สมัยนี้เนี่ยเก้าสิบห้าบาทถือว่าตรึงแล้วนะ <laughs> นะครับคุณคามุยลุยหลังผีแปบปราบผีด้วยวิธีสิบแปดบวก ถัดมาฮะค่ายเดียวกันครับของเซนชูครับซอมบี้ร้อยนะครับหนึ่งร้อยอย่างที่ต้องทำก่อนตายนะครับนี่เรื่องนี้สนุกครับเล่มสี่แล้ว อ่ะพระเอกล่ะครับอยู่ดีตื่นมาในโลกที่แบบว่าทั้งโลกเป็น <laughs> ซอมบี้บุกไปแล้วแล้วก็มี checklist หนึ่งร้อยอย่างที่อยากจะทำก่อนตายก็เลยแบบออกนอกห้องนะครับไปใช้ชีวิตซะนะครับเป็นการไม่รู้ดิผมว่ารู้สึกว่าเป็น Manga ที่แบบ สนับสนุนให้เราใช้ชีวิตก่อนที่โลกจะวิกฤตนะครับ <laughs> น่ารักดีนะครับสนุกดีนะครับ ถัดมาครับอันนี้สาวลืมแว่นแสนมุ่นแสนวุ่นละมุนรักเล่มห้านะครับอ่าหามานานนะครับพอดีซื้อไม่ทันบางมากแต่ยังเก้าสิบห้าบาทอยู่นะครับของรักพิมพ์นะครับนี่ โคมูระคุงที่จัดเตรียมงานวัฒนธรรมด้วยกันกับคุณมิเอะที่ลืมแว่นตาแต่คุณมิเอะต้องกลับบ้านตรงเวลาคือในเรื่องของในเล่มนี้นะครับก็คือพระเอกกับนางเอกครับเวลานางเอกลืมแว่นเนี่ยคือเขาจะสายตาสั้นมากๆชอบเอาหน้ามาใกล้ๆพระเอกพระเอกก็เลยจะแบบ อ่า ใจสั่นอ่าน่ารักนะครับน่ารักเป็นเนื้อเรื่อง วัยรุ่นน่ารักน่ารักนะครับ ถัดมาครับอันนี้โอ้โห reprint ครับโดนตัว reprint ซะแล้วนะครับตัว reprint นี่ราคาสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วนะครับนี่ โอชิโนโกะครับผมโอชิโนโกะนี่เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มหกและเล่มเจ็ดพอดีผมขาดอยู่พอดีนะครับเล่มหกซื้อไม่ทันมันออกน้อยแล้วก็มันไม่ได้เข้าร้านยักษ์ช็อปผมเลยไม่ได้ซื้อนะครับเรื่องนี้ก็ กำลังได้รับความนิยมนะครับส่วนตัวเนี่ยพอเล่มหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชอบเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งสนุกมากนะครับตอนที่อ่า ไอดอลไอนะครับเขาเป็นตัวหลักอยู่แล้วพอแบบเนื้อเรื่องมาที่รุ่นลูกเนี่ยรุ่นลูกเขาจะเป็นแบบ แนวอ่าการ เหมือนคล้ายๆแอคเอดอะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชอบไอมากๆเลยนะครับในตอนแรกมากกว่านะครับโอเค วันนี้ประจำวันที่ เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะน่าจะสิบแปดไหมสิบแปดนะครับสิบแปดพฤษภาหกหกนะครับนี่คือมังงะใหม่ที่ซื้อมาวันนี้นะครับโดนไปก็ เกือบพันอยู่นะครับน่าจะเป็นพันแหละครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่รอรับชมรีวิวเต็มๆนะครับที่ถ้าเป็นดูไลฟ์นะครับที่ช่อง Jookkui Channel นะครับถ้าเป็น รีวิวเป็นเรื่องๆผมจะตัดมาไว้ที่ช่องนี้นะครับจัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับนี่ Jookkui Channel นะครับจัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับก็ฝากทั้งสองช่องด้วยไปแล้วนะครับบ๊ายบายย้อนดูรีวิวอันเก่าได้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ